เร็วครับ หลามเด็กเซียนครับเสียหลามเด็กเซียน เด็กเซียนของห้าครับ เก้า ราคาที่ดีที่สุดในเวลานี้ สปอนเซอร์หลักด้วยโอ้โหยังชอบเลย ดูครับ คลองเก้าสีสีอะไรกันคลองห้าครับ โจ๊กไทย
หนึ่งห้าแปดสอง เก้าหกเก้าหกครับเก้าหกเก้าหกหนึ่งห้าแปดสองครับเก้าหกเก้าหกสองร้อยสามสิบเจ็ดครับสองร้อยสามสิบเจ็ด ในรุ่นของรถบ้านบนตสามพันนะครับเก้าหกเก้า หก
เร็วที่สุดก็ได้นะรุ่นนี้เนี่ยรถเจ็ดคันนะครับเจ็ดคัน ในรุ่นนี้